มีพระอีกรูปหนึ่งฮะ
ครับ
ก็พระเกษมอาจินนะศรีโลนะครับอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าสามแยกที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะพระนี้เคยเป็นพระที่เขาให้ฉายาว่าพระอยากดังนะฮะพระที่เคยออกอาการไม่สำรวม
ครับ ครับ
จนเป็นข่าวเป็นคราวอย่างเช่นไปพูดให้คนเขาไม่กราบไหว้พระพุทธรูปนะฮะแล้วก็ไปแสดงท่าทางแบบไม่เหมาะสม
ใช่ ครับ
อ่า
นะฮะตอนนั้นก็เคยมีคลิปอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับพระเกษมว่า วันนี้มีลูกศิษย์ประมาณสักสี่สิบกว่าคนไปที่สำนักสงฆ์ แล้วก็บอกว่าพระเกษมเนี่ยไปมีเพศสัมพันธ์กับลูกศิษย์ชายนะฮะ ซึ่งเป็น ก็คือพระเกษมก็ ชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
ครับ
เออ
นะฮะลูกศิษย์มาเนี่ยพระเกษมก็ชี้แจงแล้วชี้แจงแบบยอมรับด้วยมีเพศสัมพันธ์
ยอมรับเลย
กับลูกศิษย์
ยอมรับด้วยนะฮะลองฟังดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
เออ
มาตรวจเช็คกันเพราะเรายืนยันว่าเราไม่ได้ต้องอาบัติเพราะถ้าอาการอย่างนั้นต้องอาบัติมันจะเป็นไปไม่ได้มันต้องประกอบเจตนาอย่างเต็มที่มันจึงเป็นอาบัติปาราชิกไปได้แต่อย่างนี้ไม่ต้องหรอกและเราก็รู้ตนเองว่าไม่ต้องแล้วจะปรับจะจะปรับเรามาว่าเป็นต้องด้วยอะไรก็ปรับมาเราว่านะ ตอนนี้เหมือนกันนะนี่ให้ปรับมาได้เลยนี่พูดอยู่นี่ก็เหมือนกันได้ให้ปรับเราได้เลยนี่ ถ้ามันชัดเจนปรับมาแต่เราไม่ชัดเจนกับตัวแบบที่พูดนี้ล่ะในภาวะอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจคือ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไอ้เราก็ไม่รู้ว่า มีอะไรกับเขาหรือไม่แต่ที่เรารับทราบชัดเจนคือกับไอ้เต๋อเนี่ย เราออกมาแบบเฮ้ย อย่างนี้ได้ไงไอ้ปลาขาวเล็กก็เคยโดนกอดใช่ไหม
ครับ
แล้วกู ตุ๋ยมึงไหม
ไม่ครับ
เอามึงพูดชัดๆเนี่ยคนเยอะ
ไม่ครับ
เอา ถ้ามันกอดเฉยๆได้ยังไงถ้าบริสุทธิ์ก็เอามาสืบหรือเอาคณะพระพระที่ออกไปจากนี่ หรือคณะพระวัดป่าที่เชื่อถือได้ ก็เอามาสืบแล้วตัดสิน เราอยากให้มีผู้มีอภิญญา มาจัดการกับเรา เป็นที่แน่นอนมากสำหรับผู้มีอภิญญาแต่ถ้าไม่มีก็สุดแท้แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับความเห็นความคิดต่างๆได้ทั้งสองทางจะ
สรุปรวมความแล้วเนี่ยนะฮะพระยอมรับว่ามีแต่ ไม่รู้ตัวไม่ได้มีเจตนา
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
นะฮะก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ต้องอาบัติอะไร
อืม
เพราะไม่ได้ตั้งใจมี
เอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจมีนะฮะแล้วก็ลูกศิษย์นะฮะที่มีอะไรกับพระ ก็ยอมรับกับบรรดาศิษย์ที่มารวมตัวกันว่าก็เคยเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสองครั้ง
ครับ
นะครับ ก็พระเกษมบอกแล้วว่าไม่ได้อาบัติหรือปาราชิกเพราะช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มีสติสัมปชัญญะนะฮะไม่จำเป็นจะต้องสึกออกไปจากผ้าเหลือง
อืม
นี่ฮะ
คือ
เออ
ในวินัยสงฆ์จริงๆเนี่ยจะมีการพูดนะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความตั้งใจจริงๆเนี่ยไม่ผิดแต่ผม
ยอมรับไปเลย
อ่า
ไม่แน่ใจมันเกี่ยวข้องกับอาบัติปาราชิกหรือเปล่าเพราะนี่คืออาบัติร้ายแรงอ่ะนี่ไม่ใช่อาบัติแบบว่า ถอนต้นไม้ขุดดิน <laughs> อะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยอันนี้คืออาบัติปาราชิกอ่ะอันนี้คือแบบร้ายแรงที่สุดสี่ข้อของธรรมวินัยเนี่ยครับ
ใช่ ไม่รู้สึกตัวทำไปเอง
ไม่รู้ตัว
มันไปเอง
ไปเอง
มันไปเอง
เออ
มันทะลุทะลวงไปเองมั้ง
รู้ตัวอีกทีนึงก็ก็ก็สองทีแล้ว
ก็ เออนี่ก็แบบ จากพระพรหมสุธีนะแล้วก็มาพระรูปนี้แบบ โห อย่าให้พูดเลยเดี๋ยวจะบาป เราเราพักกันอีกครู่ดีกว่า
ก็เดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยว
มีอะไร